สำหรับการมาของกลุ่มนักขับร้องกลุ่มนี้เขามาร่วมการประกวดขับร้องประสานเสียงที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยได้จัดขึ้นนะครับซึ่งจัดเป็นครั้งที่สองและเป็นระดับนานาชาติเป็นการออกมาประกวดครั้งแรก
Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus.
อ่าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Power of Love นะครับพลังรักสร้างพลังคุณนะครับเรื่องราวดีๆเพื่อเสริมสร้างพลังชีวิตให้กับเราและท่านที่รับชมรายการนะครับเรายังอยู่กับพี่น้องคริสตชนของประเทศไต้หวันครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มาบอกเล่าเรื่องราวของปีศักดิ์สิทธิ์ที่ประเทศของเขาครับสัปดาห์นี้ยังมีเรื่องราวค้างคากันอยู่ครับงั้นเราเท้าความนิดนึงนะครับถึงการมาของพวกเขาที่ประเทศไทยพ่อเล่าเลยก็ได้
โอเคสำหรับการมาของกลุ่มนักขับร้องกลุ่มนี้เขามาร่วมการประกวดขับร้องประสานเสียงที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยได้จัดขึ้นนะครับซึ่งจัดเป็นครั้งที่สองและเป็นระดับนานาชาติ
อืม
ใช่เขาได้มาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้
ครับวงของเขาก่อตั้งกันมานานไหมแล้วก็มีประสบการณ์การนอกจากการร้องเพลงอยู่แล้วเนี่ยมีเข้าประกวดที่ไหนบ้างไหม
神父他想问就是我们团呢是成立多久，然后呃有没有曾经去参加过其他比赛？
呃，我们呃的团呢成立十四年，那呃我带了第十二年，那我们呃这是我们第一次参加比赛，因为我们圣咏团呃以前主要是以呃服侍大礼弥撒为主，那我们呃借着这一次，因为王神父来呃就是回到泰国，所以我们就希望参加这个泰国举办的这个合唱盛会，也借此呢能够代表我们台湾的天主教的圣咏团这样子来呃用歌声来传送我们对天主的爱。嗯。
โอเค กลุ่มนักขับร้องประสานเสียงกลุ่มนี้ตั้งขึ้นมา สิบสี่ ปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัว conductor เนี่ยเราชื่อเนี่ยมานำเนี่ยประมาณ สิบสอง ปี
อ่า
แล้วก็เขาบอกว่าการเข้าประกวดเนี่ยที่ประเทศไทยครั้งเนี้ยเป็นการออกมาประกวดครั้งแรก
ออกมานอกประเทศครั้งแรก
ออกออกนอกประเทศด้วยแล้วก็ร่วมการประกวดต่างๆ ครั้งแรก
โอ้
เมื่อก่อนวัตถุประสงค์ของวงเนี่ยเพื่อที่จะช่วยภาษาจากท้องถิ่นในการที่ขับร้องบทเพลงต่างๆในมิสซาใหญ่ๆต่างๆแต่ว่าการประกวดเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย
ครับ อืมอืม อืมอืม แล้วเหตุมีแรงจูงแรงบันดาลใจแรงจูงใจอะไรที่ตอบรับการเข้าร่วมในครั้งนี้
OK，他他就问你们有什么样的那个动力才勇敢的踏出去，呃，过来参加这一次的比赛？OK，
<laughs> ครับ
อืมที่จริงก่อนหน้านี้ก่อนนี้ก่อนนี้เขาเมื่อกี้เขาได้พูดว่าครั้งเนี้ยที่มาแข่งเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาบอ
嗯。
อืม
กว่าเห็นว่าจัดที่ประเทศไทยแล้วเนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นจิตาธิการของกลุ่มด้วย แล้วก็ช่วงที่จัดแข่งเนี่ยเป็นช่วงที่พ่อเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเขาก็เลยกล้าที่จะมาแต่เดี๋ยวลองฟัง
อืม ก็ เบื้องต้นสถานการณ์สภาพแวดล้อมได้อ่าอ่ามันเอื้อมันเอื้อแต่ว่าเดี๋ยวดูดูเขาซิว่าเขา
มันเอื้อ <laughs> มันเอื้อมันเอื้อ โอเค 啊，个人的哎有什么样的动力才决定这次要啊
ยังไง ต้องใช้ความอาถรรพ์แค่
出来
那玉中要先还是秀
ไหน
<laughs>
兰要先？
อืม
OK。
啊。
嗯，好。那这一次其实对，呃，准备一个比赛来说，时间是非常的短暂，对。可是，呃，神父还有，呃，泰国这边神父们，嘿，还特别来我们圣咏团，然后跟大家来介绍泰国，然后也鼓励我们来参加。那虽然我们是乐龄组，但是为天主服务、为教友服务，我觉得我们的热情还是一直都在。对，所以，呃，经由这次的邀约，然后大家就越来越觉得说啊，我们要去，我们要去，对，有个声音跟我们说要去，所以大家就凝聚起来了。那加上平常老师就是一个非常有热情、正能量的老师，对，所以，呃，大家就，啊，一股脑冲了吧。
เขาบอกว่าเอ่อการมาประกวดครั้งเนี้ยเนื่องจากมีเวลาเตรียมเนี่ยค่อนข้างสั้นแต่เขาก็พยายามทำดีที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นการออกมาครั้งแรกด้วยอืมเขาเขารู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้เขากล้าหาญที่จะร่วมประกวดครั้งนี้เขาบอกว่าหนึ่งคือจิตาธิการซึ่งผมเองนะได้ผลักดันให้เข้าร่วมมาเชียร์ตลอดคือเขามีการซ้อมทุกวันอาทิตย์แล้วก็ผมก็ไปที่เขาซ้อมเนี่ยแล้วก็ไปโฆษณาเอาอาหารมาล่อบ้างอาหารไทยที่สถานที่เที่ยวไซโคไซโค
ไป ไปไซโคไปไซโค อืมอืม
然后แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้นำวงเนี่ย conductor เนี่ยเราซื้อก็พยายามที่จะ push ด้วยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ออกมาใช่ 神父说说这个除了跟你们去邀请啊，也讲到那个美食， <laughs> 然后玩的地方那些，对不对？เอาอาหารมาล่อที่เที่ยวมาล่อไซโค
อืม อืมอืม ไซโคไซโค อืมอืม
โอเคประมาณนี้
อ่ะ มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอเค
สองสามวันที่อยู่ที่ประเทศไทย
啊OK，下一位呢，你的动力，然后你来到泰国了这几天的感感觉怎么样？嗯。
呃，其实对我们来说，我们是一个乐龄团，就是我们年纪比人家都大一点。其实要参加这样子的团体，我们需要很大的勇气。当然，就是像刚刚秀兰所说的，呃，王师傅给我们起了一个头，让我们开有开始冲的动力。然后最后面，其实我觉得我们还是要靠最后面靠祈祷，因为其实帮我们是蛮胆怯的哈，我们蛮胆怯。可是我们来这边以后，我们也发现，其实对呃竞争者的这个对手实力都非常的坚强，但是呃呃，他们很多都是非常好的团体。那我觉得我们来这边的，呃，得到了很多东西。我们从他们的歌声中，我们也知道说，哎，我们的方向在哪边。我们赞美天主，虽然我们年纪大，可是我们可以唱得更好。我们从他们身上，我们知道我们的方向在这边。我想说，我们未来，呃，可以用更美妙的声音来赞美天主。谢谢。
โอเคครับเขาบอกว่าวงนักขับร้องวงเนี้ยที่จริงแล้วเนี่ยเป็นวงที่ตั้งตั้งขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อความสุขอ่าไม่ได้ต้องการที่จะมีการแข่งขันหรืออะไรใช่แล้วก็สังเกตจากอายุก็ได้แต่คนก็จะสูงวัยละ
อืม อืม แข่งขันอืม อื ม
อืมเพราะฉะนั้นเขาเน้นเรื่องความสุขและได้รับใช้พระอาณาจักรทีเนี้ยการที่ได้มาประกวดครั้งเนี้ยเขารู้สึกว่าเขารู้สึกเหมือนประหม่านิดหน่อยมีความกลัวนิดหน่อยไม่ค่อยมั่นใจนิดหน่อยกังวลกังวลแต่สุดท้ายเนี่ยก็มา
กังวลกังวลอืม ครับ
อ่ากล้าหาญแล้วก็ตอบรับแล้วก็มาพอมาถึงเนี่ยเขาก็เป็นจริงดังที่เขากลัวนะเพราะว่าหลายๆหลายๆวงร้องดียิ่งมาก็ยิ่งประหม่ารู้สึกกังวลนะเพราะว่าทุกคนร้องดีแล้ววงเขาเนี่ยถือว่าอายุเฉลี่ยเนี่ยเยอะสุดเลย
อืม อืม
อืมแต่ว่าเขาได้เรียนรู้จากวงต่างๆที่มาและขับร้องได้อย่างดีเนี่ยเขาสามารถนำกลับไปใช้แล้วก็รู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนและจะไปปรับขึ้นไปยังไงอีกอย่างเงี้ยครับก็เป็นประโยชน์สำหรับวง
อืมอืม ก็ได้ประสบการณ์
ได้ประสบการณ์ใช่
ครับ
โอเค下一位อืม
好，呃，我本身是一位牙医师，然后我自己七月份的时候才来泰国员工旅游而已，
โอ้
所以其实这刚开始的时候要来泰国，其实我很难说服我太太， <laughs> 所以但是我的我的那个啊，因为当当我的那个助理们知道我有这样子一个一个一个计划的时候，他们其实很鼓励我，就说哦，你应该去了，我们要不要帮你，要不要来这边帮你加油这样子啊？
<laughs> อืม
因为其实就我其实这是一个走出去的机会，这样子，然后我会觉得，呃，还是还是真的是就就鼓起勇气来就就参加这样子，然后也也利用这个机会，哎，因为我们我们呃我的助理，我就是公司里面呢，啊，只有我是天主教徒，所以我想要就是这也是一个机会，趁这个机会让他们知道我们天主教它的圣歌的美好的地方。然后这样走出去，他们也在台湾为我们加油，这样子，
โอ้
对，
你七月份过来
对，
观察了一趟
哎，对，观察了，所以很多地方都都很对有印象。
คุณหมอคุณหมอ
<laughs> คุณหมอเป็นเขาเป็นทันตแพทย์เหรอพ่อ
อืม
เป็นทันตแพทย์แล้วก็เขาบอกว่าก่อนที่จะมาประกวดครั้งเนี้ยตอนเดือนเจ็ดในเดือนกรกฎาคมเขามาไทยเพื่อมาสำรวจก่อนละครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อมา survey
<laughs> มา survey
มา survey บรรยากาศอ๋อครับครับ
มา survey ใช่แล้วก็ได้มาประกวดจริงๆนะแล้วก็ทางบ้านเนี่ยครอบครัวภรรยาเขาเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันบอกให้มาเหอะมามา
อืม อื ม
ใช่แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคุณหมอหมอฟันแล้วก็เขาบอกว่าในที่ทำงานเนี่ยมีเขาเป็นคาทอลิกคนเดียว
โอ้
เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะทำ
ครับ
อ่า เป็นพยานชีวิตให้กับทุกๆคนรอบตัวเนี่ยได้เห็นว่าเอ้ยเราเป็นคาทอลิกนะอ่าเรามาประกวดร้องเพลงใช้เพลงพระแล้วก็มาประกาศข่าวดีด้วยด้วยพยานชีวิต
อืม ครับครับ อ๋อครับ
อืม
วันนั้นที่ไปเห็นอ่ามีมีนักขับร้องคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนรถเข็น
อ๋อ โอเค
ตรงนี้เป็นเป็นยังไงลองเล่าหน่อย
สมาชิกคนนั้นเนี่ยเป็นสมุดวัดเดียวกับเขาแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มนักขับร้องนี้ด้วยกัน
อ๋อ อืม
เนื่องจากเขาชอบร้องเพลงแต่ว่าร่างกายเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่สะดวกไม่อำนวยใช่แต่ว่าพอมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาก็
ครับ อืม อำนวย
รับรู้ได้ถึงความรักที่สมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีให้ ตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะไม่มาครั้งนี้ไม่อยากจะทำความเดือดร้อนให้ใครไม่อยากสร้างความเดือดร้อนแต่ทุกคนเนี่ยดันให้กำลังใจเขาบอกมาด้วยกันมาด้วยกันสุดท้ายเขาก็มาด้วยกันแล้วพอมาด้วยกันเนี่ยทุกคนก็ ช่วยเหลือเขาอย่างดีด้วย
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะในวงในในกลุ่มโซปราโนเนี่ยเขาก็ได้มีการสนับสนุนแบบช่วยเหลือทุกอย่างคอยอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างแล้วก็ทำให้เขาก็รู้สึกว่ามีความสุขด้วยที่ได้มาครั้งนี้ที่จริงก็เหมือนกับเป็นพยานว่าการดำเนินชีวิตคริสตชนเนี่ยมันจะมีการช่วยเหลือกันและก็ยอมรับซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้อยู่
อืม ครับ
ครับ
น่าประทับใจมากครับอ่ะสะพานที่เชื่อมโยงของการเดินทางของ พี่น้องจากไต้หวันเพื่อมาที่นี่ก็ก็ต้องมีคนที่เชื่อมโยงนะครับก็คงต้องคณะธรรมทูตไทยโดยผ่านทางคุณพ่อนะครับอยากให้เขาเล่าความรู้สึกของคือประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ได้มีคนคริสต์เยอะพระสงฆ์ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็มีคุณพ่อท่านหนึ่งจากประเทศไทยไปเป็นมิชชันนารีที่ที่ตรงนี้เขารู้สึกยังไงอยากพูดอะไรในโอกาสนี้เพราะว่าเหตุผลหลักก็คือว่า สิ่งที่เชื่อมโยงเราอ่ะมันก็คือทางคณะธรรมทูตไทยเองครับ
ครับ ครับ啊，现在神父他想知道，哎，我们泰国跟台湾怎么会联合呢？ <laughs> 怎么怎么会连接呢？ <laughs> 对，啊，是神父也基本也知道我们有那个泰国神父，泰国的话，就会神父就到那边去，然后在那边服务。对，但是大家团员有人补充，对，怎么样会有今天来泰国的这样的？嗯。
哦，
<laughs>
呃，就是主要是因为我们的指，我们的团体的指导神师是王神父。那王神父呢，呃，这一次非常的希望我们能够来这边。那呃，因为这样子的缘分，所以我们这个团体就来到泰国。其实这段时间，我只能说，真的是圣神充满了我们这个团体。那大家呃，好像不是只有自己决定要来泰国这件事，而是我们整个团体都对这个呃呃来泰国这件事情产生了使命感。嗯，然后我们的使命感并不是说我们要来这边得到什么奖项，或是得到第一名。我们的使命感是想要让我们这个团体，我们用歌声在传达对天主的爱的时候，在我们的心里面跟我们的这个唱歌的这个身体是很全心全意的，然后全然的奉献的。我觉得我们这个团体最主要想要表达的真正意思是这个，嗯。
อืมเขาบอกว่าการที่ได้มา ร่วมการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็แน่นอนเพราะว่ามีคุณพ่อซึ่งตัวผมเองเนี่ยแหละเป็นจิตธิการของกลุ่มนักขับร้องนี้แล้วก็ได้ผลักดันให้พวกเขาเนี่ยมาร่วมแล้วก็เขาบอกว่าการมาร่วมครั้งนี้เนี่ยผมก็ได้บอกกับพวกเขาว่าเราไม่ได้มาเน้นรางวัลแต่ว่าเรามานำความรักของพระเจ้าเนี่ยมาประกาศแล้วก็ทำให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าไต้หวันเนี่ยก็มีคริสตชนด้วยนะครับ
อืมครับครับ อ่าอีกสักท่านหนึ่งที่จะพูดถึงมิชชันนารีไทยที่ไปร่วมงานกับประเทศไต้หวันครับ
โอเค 啊，他神父想知道，想问一下啊，你们有没有其他就是啊，跟我们泰国神父的合作，然后感觉怎么样？还怎么样？
泰国神父
对对，
一样的，我跟你讲，你讲好了。
嗯
呃，我的堂区那边是灵医会的神父，
嗯
对，所以灵医会在泰国也有很多的那个的工作，所以呢，我我知道他们灵医会在泰国有时候神父会来台湾开会，我们至少在医院牧灵工作上面也有很多的交流，然后也帮助我们自己在本地灵医会神父们在宜兰这个地方开呃相关的工作的时候，跟泰国，我们
嗯
我们我们的本堂神父刚好前几个月
嗯嗯
也到泰国来开会，
โอเค
对，然后都有很多牧灵福传的交流。
อืมอืม
那我觉得很感动是，呃，不同的修会，他们是国际性的修会，
อืม
也能够帮助各自本地的教会，能够有很好的属于自己圣召的那个牧灵牧灵福传工作的发展。
是
对对。
好อันนี้เขากำลังพูดถึงเมื่อกี้ผมอาจจะแปลผิดนิดหน่อยแต่ว่าเขากำลังพูดถึงว่าวัดของเขาอยู่เนี่ยเป็นวัดของคามิเลียนแล้วก็คามิเลียนเนี่ยก็จะมีสมาชิกที่ไทยเยอะด้วยซึ่งเป็นแขวงเดียวกับที่ไต้หวันก็จะมีการไปมาหาสู่กันอยู่ใช่他他现在神父想就是呃针对可能意思就是泰国神父就是跟跟神父这群体跟神父的合作怎么样感觉对
อืม อืม ครับ
关系。
对对对对
哦，
是这样的泰国神父对
ไม่เป็นไรเราไม่เข้าใจ
โอเคแต่เมื่อกี้แปลไม่เข้าใจใช่
哦，我以为
你
อืม
你讲一下好了，没有人讲的，先讲一下好了。哎。
อืม อืม
<laughs> ครับ
呃，我是呃新竹圣保禄堂。那我们圣保禄堂除了平日的弥撒，还有呃就是周日的呃这个弥撒之外呢，哈，另外我们在平日的周三下午也有一个呃为社区老人呃服务特别服务的一个呃社区弥撒，因为这些老人可能就是他们的行动不方便，年龄比较大，比较不方便在主日弥撒的时候来到教堂。那呃，我们就非常感谢我们的王神父，在我们周三社区弥撒的时候，常常都过来支援我们的社区弥撒，服务我们的教友。那虽然这个弥撒呢，哈，在前两个月好像已经呃终止了，
暂停了嗯
可是呃这可是王神父还有其他的神父呢，哈，他们都说好可惜，就是他们不能再来。那为什么会结束？主要是因为呃我们的这个原来参加的社区弥撒的老人呢，哈，就渐渐的都已经不在，或是到安养院去，好，那所以呃就是比较人数比较少，那比较可惜哈。那但是呃，我们的王神父还有其他的神父，就是说，如果我们还需要的时候，他们还是非常的愿意来支援我们保禄堂的这种社区弥撒活动，那非常感谢。
好，谢谢
ครับ
โอเคเขาได้พูดถึงว่าในวัดของเขาเนี่ยเขาอยู่วัดนบุญเปาโล แล้วก็วัดของเขาจะมีการอภิบาลให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งเขาจัดมิสซาที่ใต้อพาร์ตเมนต์ใต้คอนโดที่ผู้สูงอายุอยู่ จะไม่ได้ไปที่วัดเพราะว่าเดินทางไม่สะดวก
อืม
ทีเนี้ยผมเนี่ยก็จะไปช่วยทำมิสซาที่นั่นทุกวันพุธเลย
อืมอืม
เขาก็เลยรู้สึกขอบคุณ
อื
ครับ
ม อ่ะก็ คงต้อง อ่าขอบคุณมากๆนะครับที่ ขอบคุณในความกล้าหาญนะที่อย่างน้อยก็เข้าใจว่าสิ่งที่เรามาประกวดเนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้หวังรางวัลแต่ว่าเรามาประกวดเพื่อแสดงให้เห็นความรักของพระผ่านทางบทเพลงผ่านทางชีวิตผ่านทางความสามัคคีแล้วก็ผ่านทางเรื่องราวที่วันนี้ก็ฝากขอบคุณแล้วก็ฝากแสดงความประทับใจด้วยคงเป็นอีกเทปหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคริสตชนคนไทยหรือผู้ที่ได้รับชมแล้วก็ได้พบภาพเหล่านี้แล้วก็บทเพลงที่ไพเราะจากพวกเขา
ครับ啊，神父说就非常感谢你们这一次来上节目，然后也看到你们的勇气，你们的勇气也推动了我们泰国教会，我们可能之后也会啊这个节目啊唱出来了的时候啊，应该会很那个很红。 <laughs> 所以现在想你们就是我们闭闭幕结束前，你们就有一首歌要表表达那个台湾的那个，给我们听一下。
ครับ อ่ามีใครอยากจะพูดอะไรไหมถ้าไม่มีผมจะปิดจบแล้วนะ
啊，要要上要上之前有没有谁要补充一下吗？有什么最后上上歌之前有吗？
好想唱。
啊，OK，没有了，只有唱啊。OK，มีแค่ร้องเพลงแล้วไม่มีพูดละโอเค
อ่าโอเคครับก็ท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆนะครับในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ก็มีสิ่งดีๆมากมายนะครับเกิดขึ้นทั้งในพระศาสนาจักรไทยแล้วพระศาสนาจักรทั่วโลกครับวันนี้เรานำคริสตชนกลุ่มหนึ่งนะครับข้ามแดนมาบอกเล่าเรื่องราวพร้อมกับมิชชันนารีไทยของเรานะครับก็ปิดท้ายมาด้วยเพลงก็ปิดท้ายด้วยบทเพลงนะครับในบทเพลงในภาษาของเขาเป็นเขาชื่อเพลงอะไรยังไงพ่อรู้ไหม
อืม จีน OK，是什么歌名呢？这一首
城里的月光，
城里的月光
嗯
แปลว่า
，City in the Moon。
哦，City in the Moon OK
เมือง
เมือง
เมืองในดวงจันทร์อ่า
เมืองบนดวงจันทร์อ่าโอเค
อ่ะลากันไปแบบโรแมนติกนะครับแล้วก็ฟังบทเพลงครับ
一、二、三、四，一。每颗心上某一个地方，总有个记忆会不散。每个深夜某一个地方，总有着最深的思量。
世界万千的变化，
害怕有心的人分两端。心若知道灵犀的方向，哪怕不能够朝夕相伴。城里的月光把梦照亮，请温暖他心房。看透了人间聚散，能不能多点快乐片段？城里的月光把梦照亮，请守护他身旁。若有一天能重逢，让幸福洒满整个夜晚。